แนวคิดในการพัฒนาเครื่องบินขับไล่ล่องหน Shenyang J-35 หรือรุ่น J35A เกิดขึ้นจากความต้องการของจีนที่จะเสริมสร้างความสามารถทางอากาศและทางทะเลให้ทันสมัยขึ้น การมีเครื่องบินขับไล่ที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับการปฏิบัติการจากเรือบรรทุกเครื่องบินช่วยให้กองทัพเรือมีความยืดหยุ่นสูงขึ้นในสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ซับซ้อน J-35 ถูกออกแบบให้เป็นเครื่องบินยุคที่ 5 ซึ่งเน้นทั้งความสามารถในการล่องหน ความคล่องตัวและความสามารถในการพกพาอาวุธหลากหลายรูปแบบเพื่อรองรับภารกิจในรูปแบบต่างๆรูปลักษณ์ภายนอกของ J-35 มีเส้นสายที่ลู่ลมและมุมตัดที่ช่วยลดการสะท้อนของคลื่นเรดาร์ โครงสร้างใช้วัสดุคอมโพสิตและวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์บางส่วน เพื่อลดสัญญาณที่ตอบกลับมาที่เรดาร์ของศัตรู ปีกและลำตัวได้รับการออกแบบให้มีสัดส่วนที่ช่วยให้การควบคุมแรงยกและแรงต้านอากาศได้อย่างสมดุล แม้จะเป็นเครื่องบินสำหรับการขึ้นลงจากเรือความแข็งแรงของโครงสร้างถูกปรับให้รองรับการลงจอดแรงๆบนดาดฟ้าเรือบรรทุกเครื่องบินได้อย่างปลอดภัย ในด้านการขับเคลื่อน J35A ถูกคาดหมายว่าจะใช้เครื่องยนต์คู่ซึ่งให้แรงขับมากพอสำหรับการทำความเร็วเหนือเสียงและการเร่งที่รวดเร็ว เครื่องยนต์คู่ยังให้ความปลอดภัยในกรณีที่หนึ่งในเครื่องยนต์เกิดปัญหา ระบบจัดการพลังงานและการกระจายน้ำหนักเชื้อเพลิงถูกออกแบบให้ช่วยให้สามารถปฏิบัติการในระยะไกลได้มากขึ้น นอกจากนี้ยังมีการออกแบบช่องบรรทุกอาวุธภายในลำตัว Internal Weapon Bay เพื่อรักษาคุณสมบัติการล่องหนในภารกิจที่ต้องการพรางตัวสูง ขณะเดียวกันก็สามารถติดตั้งอาวุธภายนอกได้เมื่อภารกิจไม่เน้นการล่องหน ห้องนักบินของ J-35 ถูกออกแบบให้ทันสมัยและเป็นมิตรต่อผู้ใช้งาน หน้าจอสัมผัสแบบมัลติฟังก์ชันรวมถึงระบบแสดงผลหัวคลื่น HUD และระบบแสดงข้อมูลบนหมวกนักบิน Helmet Mount Display ช่วยให้ผู้ขับขี่มีข้อมูลสำคัญที่จำเป็นต่อการตัดสินใจในเวลาจริง ระบบเซ็นเซอร์และอาวุธถูกเชื่อมต่อผ่านเครือข่ายข้อมูลบนเครื่องบิน ทำให้การควบคุมและการเลือกเป้าหมายเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็ว ระบบอัตโนมัติบางส่วนยังช่วยลดภาระของนักบินในภารกิจที่ซับซ้อน เช่นการทำการบินต่อเนื่องระยะไกลหรือการต่อสู้แบบปิดล้อม ด้านอาวุธ J-35 สามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศความเร็วสูงแบบระยะกลางและระยะสั้น รวมถึงอาวุธนำวิถีที่มีความแม่นยำสูงสำหรับภารกิจโจมตีเป้าที่พื้นดิน ช่องบรรทุกอาวุธภายในช่วยให้รักษาความสามารถในการล่องหน แต่ถ้าจำเป็นต้องใช้อาวุธจำนวนมากในภารกิจภายนอกฐานทัพ ก็สามารถติดตั้งภายนอกได้ระบบอาวุธและเซ็นเซอร์สมัยใหม่ช่วยให้ J-35 สามารถทำหน้าที่เป็นทั้งเครื่องบินโจมตีและเครื่องบินยับยั้งทางอากาศในภารกิจเดียวกันตามความจำเป็น การขึ้นลงจากเรือบรรทุกเครื่องบินนับเป็นหัวใจขององค์การออกแบบ J-35 การปรับแต่งระบบลงจอดและโครงสร้างใต้ท้องเครื่องทำให้สามารถรองรับแรงกระแทกจากการลงจอดบนดาดฟ้าที่มีพื้นที่จำกัดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าร่วมกับระบบช่วยปล่อยเชือกหรือกระตาเผาบนเรือบรรทุกรุ่นใหม่จะช่วยขยายความสามารถในการปฏิบัติการและเพิ่มระยะการปฏิบัติการจากฐานทางทะเลให้กว้างขวางขึ้นซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการรักษาเสถียรภาพทางภูมิรัฐศาสตร์ในบริเวณที่จีนมีผลประโยชน์ ในมุมมองยุทธศาสตร์การมี J-35 เป็นการยกระดับความสามารถทางอากาศของจีนอย่างมีนัยสำคัญ เพราะมันเปิดช่องให้จีนสามารถปฏิบัติการจากเรือบรรทุกเครื่องบินด้วยเครื่องบินที่มีลักษณะใกล้เคียงกับเครื่องบินล่องหนยุคใหม่ของมหาอำนาจอื่นๆ นั่นหมายความว่าจีนจะมีความสามารถในการโปรเจกต์กำลังทางอากาศไปยังพื้นที่นอกชายฝั่งได้ดีขึ้น การที่จีนพัฒนาระบบและเทคโนโลยีนี้ยังส่งสัญญาณทางการเมืองและการทหารไปยังภูมิภาคและต่างประเทศว่าจีนกำลังก้าวขึ้นเป็นผู้เล่นที่สำคัญในเวทีการทหารระดับโลก นักวิเคราะห์หลายฝ่ายมองว่า J-35 อาจจะถูกจับตามองในด้านความสามารถจริงเมื่อเข้าสู่การทดสอบภาคสนามและการประจำการ การทดสอบในสภาพแวดล้อมจริงจะเผยข้อจำกัดและข้อดีของเครื่องบิน ทั้งในแง่ความสามารถในการล่องหนต่อระบบเรดาร์สมัยใหม่ การจัดการความร้อนจากเครื่องยนต์ และการบูรณาการกับระบบบัญชาการและควบคุมทางทหารของจีน ความสามารถในการทำงานร่วมกับโดรนและระบบไม่คนขับก็เป็นอีกด้านที่มีความน่าสนใจ เพราะในยุทธศาสตร์สมัยใหม่การรวมระบบคนและระบบอัตโนมัติให้ทำงานร่วมกันได้จะเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติการอย่างมาก หากมองในมิติการเปรียบเทียบกับเครื่องบินจากต่างชาติอย่าง F-35 ของสหรัฐหรือ Su-57 ของรัสเซีย J-35 จะต้องพิสูจน์ตัวเองทั้งในด้านการลดการตรวจจับจากเรดาร์ การซ่อนตัวจากระบบตรวจจับความร้อน และการบูรณาการข้อมูลระหว่างเครื่องบินกับระบบภาคพื้น ระบบอาวุธและเซ็นเซอร์ของ J-35 ต้องเทียบเคียงกับมาตรฐานสากลเพื่อให้สามารถรับมือกับอากาศยานและระบบต่อต้านยุคใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกประเด็นที่น่าสนใจคือโอกาสในการส่งออก หากจีนตัดสินใจที่จะส่งออก J-35 ไปยังประเทศพันธมิตรมันอาจกลายเป็นเครื่องบินขับไล่ที่แข่งขันได้ในตลาดอาวุธสากล โดยเฉพาะสำหรับประเทศที่ต้องการอัปเกรดกองทัพอากาศและกองทัพเรือแต่มีงบประมาณจำกัด การส่งออกอาจช่วยขยายอิทธิพลทางการทหารและเศรษฐกิจของจีนในระดับนานาชาติ อย่างไรก็ตามการส่งออกอาวุธล่องหนระดับสูงย่อมมีเงื่อนไขทางการเมืองและเทคโนโลยีสูง ซึ่งจีนต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ ในเชิงเทคนิคการดูแลรักษาและการซ่อมบำรุง J-35 จะเป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินความคุ้มค่าขององค์การประจำการ การฝึกนักบินให้เชี่ยวชาญกับระบบล่องหนและการใช้อาวุธใหม่ๆรวมถึงการจัดตั้งเครือข่าย supply chain สำหรับชิ้นส่วนและอุปกรณ์ซ่อมบำรุงจะเป็นงานที่ต้องลงทุนจำนวนมาก กองทัพที่ประจำการ J-35 จะต้องมีโครงสร้างพื้นฐานทั้งในด้านการซ่อมบำรุง การฝึกและการสนับสนุนด้านโลจิสติกที่เหมาะสมเพื่อให้สามารถบริหารจัดการกำลังพลและอากาศยานได้อย่างต่อเนื่อง การพัฒนา J-35 ยังสะท้อนให้เห็นถึงแนวทางการพัฒนาทหารของจีนที่มุ่งเน้นการบูรณาการเทคโนโลยีสมัยใหม่ทั้งในด้านเซ็นเซอร์ ระบบสื่อสารและข้อมูลรวมถึงการใช้ระบบอัตโนมัติและปัญญาประดิษฐ์ในการประมวลผลข้อมูลการรบ นโยบายการพัฒนาเช่นนี้ช่วยให้จีนสามารถก้าวไปสู่ระบบการรบที่เน้นข้อมูลเป็นศูนย์กลาง Data Centric Warfare ซึ่งจะเปลี่ยนโฉมหน้าในการตัดสินใจและการปฏิบัติการทางทหารในอนาคต สุดท้ายแล้ว J-35 ไม่เพียงแต่เป็นโครงการเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ แต่ยังเป็นตัวแทนของความพยายามอย่างต่อเนื่องของจีนในการยกระดับเทคโนโลยีการทหารให้เทียบเท่าหรือแม้กระทั่งท้าทายความสามารถของมหาอำนาจอื่นๆในโลกการที่โครงการนี้ประสบความสำเร็จหรือไม่จะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยตั้งแต่คุณภาพขององค์การออกแบบการทดสอบภาคสนามการฝึกบุคลากรจนถึงการวางแผนยุทธศาสตร์ที่สอดคล้องกับเป้าหมายทางทหารและการต่างประเทศของจีนสำหรับผู้ชมที่สนใจเทคโนโลยีการบินและยุทธศาสตร์ทางทหาร J-35 เป็นตัวอย่างที่น่าติดตามเพราะมันแสดงให้เห็นถึงการผสมผสานระหว่างนวัตกรรม วิศวกรรมและการเมืองระหว่างประเทศในโลกยุคใหม่